เป็นไงบ้างครับกับสองคนนี้โอ้โหเรียกว่าสองคนนี้ก็มีข่าวดีละ <laughs> ยากง่ายแค่ไหนฮะเคสนี้
ครับผม
โอ้ก็ก็ถือว่ายากพอสมควรเลยนะครับ คือเอ่อจริงมันผ่านเราผ่านอะไรกันมาเยอะพอสมควรเลยก็คือมันจะมีปกติการรักษามีบุตรยากมันจะมีขั้นตอนหลักๆก็คือกระตุ้นไข่
อืม
ให้ได้ตัวอ่อนออกมาแล้วก็ใส่ตัวอ่อนกลับเข้าไป
ครับ
ซึ่งของเราเนี่ยลุ้นทั้งสองขั้นเลยนะครับตอนกระตุ้นเนี่ยมันก็มีความยากในตัวของมันว่าจะได้ไข่มากี่ใบได้ออกมาแล้วตัวอ่อนดีไหมอีกนะครับแล้วก็ขั้นที่สองก็คือถ้าได้ตัวอ่อนมาแล้วเนี่ยตอนใส่ซึ่งของเราได้มาหนึ่งตัวตัวอ่อนทองคำสุดๆนะครับ
ตัวทวนเลย ครับผม
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเพราะฉะนั้นการใส่รอบนั้นก็ถือว่าเรามีโอกาสเดียวก็ยากพอสมควรเลย
อืม
เป็นไงบ้างฮะทั้งสองคนเรียกว่าประกาศข่าวดีพี่เฟียสก่อนนะพี่เฟียสเป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนนี้ <laughs> คือก็หลายหลายหลายเดือนมากที่เรา
อืม
อืม
อยู่กับ GFC ใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่กับหมอแจ๊บ แต่ว่าด้วยครั้งแรกที่เราเจอหมอแจ๊บอะเราก็รู้สึก เอ๊ะ หมอยังเด็กอยู่เลย แล้วหมอก็หน้าตาดีขนาดนี้จะจะนี่จะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แต่พอแบบถามคำถามไปโอ้ <laughs> คุณหมอคือแบบตอบได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบอ่ะ
อืม
แล้วพอหมอถามพี่เฟสอยากถามอะไรไหมพี่ซอถามอ๋อไม่ค่ะ แล้วแต่หมอเลย แล้วแต่หมอเลย เพราะเรารู้แล้วว่าแบบหมอจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ แล้วก็เก็บไข่กับคุณหมอไปประมาณสามรอบ
ใช่
แล้วก็ก็ลุ้นทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนจนจนสุดท้ายก็มีหนึ่งตัวเหลือได้ไข่ทองคำมาเพียงหนึ่งตัว
อืม
อืม
แล้วคุณหมอบอกว่าพี่เฟียสครับ ผมอยากอยากให้พี่เฟียสลองใส่เลยอะไรเงี้ย เราก็หันไปบอกหมอ หมอแน่ใจนะ เรามีตัวเดียวเอง
เออ
แล้วพี่อ่ะ
อืม
คือโอกาสพี่เหลือน้อยมากเลย หมอบอกว่า
อืม
เราไม่ลองเราก็ไม่รู้แล้วบอกแล้วถ้าพลาดขึ้นมาล่ะคะ
อืม
หมอว่าไม่เป็นไรครับ เราก็เก็บกันใหม่เราก็ทำกันใหม่
เออซึ่งซึ่งตอนนั้นเราคิดว่าแบบโอ้มันจะติดไหมพี่เฟียส
คือพี่อ่ะหวังมากว่าอยากให้ติด
อืม
เพราะว่าเรารู้ว่ากระบวนการขั้นตอนของตอนเก็บไข่กระตุ้นไข่อ่ะ
อืม
มันมันเหนื่อยมันเหนื่อยมาก
อืม
แล้วมันแบบมันคือเราต้องแบบดูแลตัวเองอย่างดี ไหนจะต้องฉีดยาตรงเวลา แล้วก็ต้องมาหาคุณหมอแบบแทบจะสามวันมาละแล้วคือเจาะเลือด
อืม
แล้วพี่เฟียสเป็นคนที่เจาะเลือดยากมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกแบบ ก็ยังหันไปหาหมอว่าเราเก็บเพิ่มไหม <laughs> เราให้มีตัวเลือกไหม
มีตัวเลือกหน่อย
หมอบอกว่าไม่ครับ ผมว่าเราลองเลยดีกว่าเอาเอา
ตัวนี้แหละ
เออ
นี่แหละค่ะ
อ่า
เราก็คิดว่า อ๋อ ถ้าหมอมั่นใจเราก็อ่ะมั่นใจไปกับหมอพร้อม
อืม
<laughs> แล้วพี่ลีซอเป็นไงบ้างครับแบบโอ้โห
โอ้ดีครับตื่นเต้นเลยครับตื่นเต้นเลยคือผมก็ท้าความตั้งแต่สมัยแต่งงานเลยตอนนั้นก็ยังไม่ยังรู้สึกว่าห่วงชีวิตโสดนะวัยรุ่นหนุ่มๆแล้วก็
อ่ะ เออ
แล้วก็เออแล้วก็ตอนนั้นก็อยากมีครอบครัวโอเคแล้วตอนนี้คือมันเป็นขั้นตอนการมีลูกซึ่งแบบว่าก็ตื่นเต้นว่าแบบเหมือนก็นึกนึกกับตัวเองว่าคือแบบไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้จะมาถึงที่จะต้องมี
อืม
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบอยากเห็นเขาเร็วๆละตอนนี้
อืม
ตอนนี้คือดูอะไรไม่ได้เลยเซนซิทีฟไปหมด
คลิปเคิร์ฟอะไร
ร้องไห้น้ำตาโอ้โหโทรหาบอกป้ามันเริ่มโตแล้วน้องมันเอ้ย
<laughs>
เออ
นี่มันเริ่มโตแล้วนะอะไรเงี้ยโอ้โห
แต่ว่าเวลาตอนอัลตราซาวด์อยู่คุณหมอคือเก็บอาการนะคะ
อืม
อืม
แต่พอหักจากหมอไปปุ๊บ
ทุกครั้งที่แบบหมออัลตราซาวด์แล้วเขามี
sensitive แล้ว
เออ
การขยับตัวนี่ผมจะแบบมันสะเทือนอารมณ์ผมมาก
อืมอย่างอย่างเราก็เฝ้ารอกันมานานเนาะครั้งนี้พอแบบมันติดจริงๆแล้วอย่างตัวเราแบบมีความรู้สึกไง
<laughs> ครับ โหแบบ ดีใจมากเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบตอนนี้เริ่มก็อยากคืออยากให้เขาแข็งแรง
อืม
เพราะผมเป็นคนบ้าพลังผมแข็งแรงผมอยากให้เขาแข็งแรงเหมือนผมแล้วมันก็จะได้พอเขาออกมามันจะได้ง่ายขึ้นกับอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
อืม
ก็หวังหวังอย่างนั้นตอนนี้คือสิ่งที่ผมหวังคือหวังให้เขาสมบูรณ์ที่สุดเท่านั้นเอง
อืมจริงๆเฝ้ารอมานานแค่ไหนลีซอ
จริงๆก็ตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วนะคือผมก็ก็อยู่กันมาก่อนก็ปล่อยกันมาก่อนแล้วตั้งแต่แต่งงานแล้ว
อืม
เออ
แล้วก็แต่ว่าพออยู่สักพักนึงก็รู้สึกว่าเออแบบด้วยความที่มันใกล้เลขสี่พี่เฟียสเลขสี่แล้วอะไรเงี้ยก็เราหาหมอดีกว่าอะไรเงี้ยมันจะได้แบบ
อืม
สมบูรณ์เช็คก่อนว่าชัวร์ๆให้เอาออกมาให้สมบูรณ์ที่สุดอะไรเงี้ย
อืมเอาคุณหมอฮะยุคปัจจุบันสาวๆโอ้โหอายุเยอะกันมากเลยแล้วก็มีบุตรยาก
ครับ อืม
อืม
เคสแบบนี้เยอะไหมฮะ
เยอะครับคือจริงๆต้องบอกว่าเข้าใจด้วยคือ
อืม
เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับไหนจะต้องเรียนต้องทำงานแล้วกว่าจะพร้อมเนี่ย
อืม ครับ
<coughs> มันมันต้องกินเวลาอยู่แล้วซึ่งเราเข้าใจอยู่แล้วว่าอันนี้เป็นปัญหาของทุกๆคู่นะครับซึ่งก็อย่างที่พี่ซอบอกก็คือเข้ามาเจอหมอก่อนพออายุเยอะขึ้นเริ่มแตะเลขสี่อย่างเงี้ยผมคิดว่ามาคุยกันก่อน
อืม ครับ
อืม
มันไม่หมายความว่าทุกคนต้องไปจบด้วยทำหลอดแก้วทั้งหมดนะครับบางทีอาจจะเจอสาเหตุที่แก้ไขได้แล้วคลิกแล้วจบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เข้าใจว่าทุกคนอาจจะมีภาระหน้าที่ของตัวเองแต่ว่าถ้าเข้ามาคุยกันก่อนแล้ววางแผน
อืม อืม ครับ ใช่
ยิ่งเดี๋ยวนี้มีเทรนด์ใหม่ๆที่ถ้าจะเคยได้ยินว่าฝากไข่
อืม ใช่ใช่ครับ
สมมุติถ้าเราเล็งว่าเราอยากมีลูกสามสิบห้า สี่สิบอย่างเงี้ยเรามาเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยมาใช้ในอนาคตอย่างเงี้ยคุณภาพมันไม่
อืม
drop ลงไปเลยดังนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับสาวๆรุ่นใหม่นะครับ
อืม อืม
อยากให้ทั้งคู่ฝากหน่อยฮะแบบว่ากับผู้ที่มีบุตรยาก
ใช่ใช่ใช่
พอคุณหมอพูดเรื่องฝากไข่อ่ะมันทำให้เฟซอ่ะคิดย้อนกลับไปว่าทำไมตอนสาวๆไม่ฝากไข่
<laughs> ฝากแต่เนิ่นๆเนาะ
ทำไมไม่ฝากใช่ทำไมไม่ฝากเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยเพราะเราอ่ะชอบคิดว่าเฮ้ยเราสุขภาพ
อืม อืม
อืม
ดีแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยเราแบบเมื่อไหร่เราจะมีเรามีได้แน่นอนเพราะว่าเราตรวจสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงปกติไม่มีอะไร
อืม
และที่สำคัญสามีเราเป็นนักกีฬาขนาดนี้เราต้องแบบว่า
อืม เฮ้ยไปพูดอย่างนั้น
มันต้องมา
มันต้องได้มันต้องติ
ไปพูดอย่าง
<laughs> ต้อง
ด
นั้น
ได้อยู่แล้ว
มันต้องติด
อย่าไป mention ถึงสิ
ปรากฏว่า <laughs> ปรากฏ
มันจะมาทำตรงนี้ได้ไงล่ะ
ปรากฏว่านักกีฬาก็ไม่ได้มีผลนะ <laughs> คือ
เออเออ
โอ้โหนักกีฬาก็
สุดท้าย
ใช่
ไม่มีผล
ใช่คือคนชอบคิดว่าจากที่เฟซคุยกับน้องๆที่เป็นนักกีฬานักกีฬาหลายคนน้องผู้ชายอ่ะ
ค่ะ
มีประสบปัญหาเรื่องเรื่องแบบนี้หลายคนเพราะบางทีเราชอบคิดว่าร่างกายเราแข็งแรงแต่ว่าเราไม่สามารถรู้สาเหตุได้ว่าแบบเกิดจากอะไรอย่างของของของเฟซเนี่ยมีเพื่อนหลายคนก็จะแบบมามาคุยให้ฟังว่าแบบเฮ้ยปล่อยมาตั้งนานละไม่ติดสักทีทำไมไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่า
อืม อืม อืม
ทางออกที่ดีที่สุดคือปรึกษาคุณหมอ เพราะว่าเราจะต้องไปตรวจร่างกายเราเบื้องต้นเหมือนตอนเฟซกับคุณลีซอมามาที่
ใช่ อืม
จี เอฟ ซี ครั้งแรกเราก็ตรวจร่างกายเบื้องต้น
อืม
เราก็รู้เลยว่าโอเคเรามีปัญหาตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราไข่เริ่มเสื่อมแล้วนะอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ย อย่างคุณลีซอก็น้ำเชื้อของผู้ชายอ่ะตอนตอนที่เราดูมันมัน
ยังดีอยู่
<laughs> ดี
<laughs> มันดี แต่ว่าพอผลออกมาแบบว่า บางตัวก็ไม่มีไม่มีหัว
ยังแข็งแรงอยู่
<laughs> บางตัวก็ไม่มีหางอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย เออ
คือแบบบางทีเราไม่สามารถรู้
อันนั้นเป็นเรื่อง process ของหมอไป
เป็นหน้าที่
ของเราเรา
เดี๋ยวเยอะเลยเดี๋ยวเยอะ
ผม
ของเราเราทำเราทำปริมาณไว้ให้แล้ว
ใช่
ที่คุณ
ที่เหลือเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
คุณภาพให้หมอจัดการให้หน่อย
ผมช่วยเลือก
เราก็เลยรู้สึกว่า
เออ
อืม
ทางออกของผู้หญิงสมัยใหม่อ่ะคือฝากไข่อันดับแรกเลยถ้าถ้าเฟซย้อนกลับเวลาไปได้สิบปีที่แล้วอ่ะ
อืม อืม
คือไข่เราก็ยังสาวไข่เราก็ยังสวยใช่ไหมคะ
คือบางคนบางคนเนี่ยเขาเขามองว่าการไปฝากไข่หรืออะไรเงี้ยเขา เหมือนเขาคิดว่ามันจะต้องแบบอะไรอะต้องคนที่พร้อมจะมีอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันไม่
อ่า
ค่ะ
เกี่ยวคือฝาก
อืม
ใช่
ไว้ก่อนอะเหมือนเราไปฝากไว้ครับแล้วเพื่อที่จะแบบต่อไปถ้าจะทำอะไรก็จะได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเราจะต้องมีตอนนี้หรือบางคนก็ยังไม่พร้อมไม่ไม่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
พร้อมไม่เป็นไรก็ฝากไว้ได้
ใช่
อืม
เออให้เข้าใจใหม่
เพราะว่าที่นี่นะคะที่ จี เอฟ ซี ของเราอ่ะดูแลไข่เราดีมากจะกี่ปีก็ดูแลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ ดีกว่าเรามาดูแลเอง เพราะว่าถ้าเราดูแลเองมันก็จะเสื่อมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าอยู่กับ
ใช่
จี เอฟ ซี รับรองไม่มีวันเสื่อมใช่ไหมคะ
ใช่จี เอฟ ซีพร้อมมากครับ
ใช่
แล้วมันเราไม่ต้องมาเหนื่อยเหมือนเฟสพอ
ทุกอย่าง
อืม
สี่สิบแล้วเราต้องมาทานอาหารมาบำรุงมา
อืม
มันมันสายแล้วอย่างอย่างตอนที่เฟสมาเก็บไข่กับคุณหมอก็ถามคุณหมอคะเฟสต้องบำรุงอะไรบ้างเฟสต้องกินอะไรบ้าง
ครับ
อืม
คุณหมอบอกพี่เฟสครับมันต้องบำรุงมาก่อนหน้านี้สักพักแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ดีพี่เฟสจะมาบำรุงแบบ
อืม
ตอนนี้
ภายในอาทิตย์นี้แล้วมันจะได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็คุยกับคุณลีซอตลอดทำไมสมัยนั้นทำไมเราไม่ฝากไข่เราไม่เก็บไข่ไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนั้นเรายังเที่ยวอยู่เลย
<laughs> ค่ะก็ถ้าจะให้เฟสฝากเฟสก็อยากให้แบบ
เราสนุกอยู่
อ่าสาวๆรุ่นใหม่อ่ะให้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 ฝากไข่เก็บไข่กัน
อืม
แต่แต่นี้ก็จริงนะอย่างผมเองอ่ะอย่างถ้าเฟียพูดอย่างเงี้ยผมก็สมัยก่อนผมก็ด้วยความเนี้ยเราก็เป็นผู้ชายแบบเนี้ย
ไว้
อืม
เราก็จะไม่เฮ้ยไปฝากท้องฝากไข่อะไรไม่เอาอะไรเออเรา
เออแกแกไปอะไร
เอ้ยอย่ายังแล้วเราแบบเราไม่รู้ว่าจะปลายทางจะไปตรงไหนอย่างเงี้ยแล้วเราก็ห่วงชีวิตโสด
อืม
เออ
ของเราใช่ปะล่ะตอนนั้นอะไรเงี้ยเออ
อ่า
แล้วเราก็มั่นใจในน้ำยาของเรา
เออใช่
<laughs>
นักกีฬาขนาดนี้มันจุดติดตลอด
ไม่เพราะว่า
เออ
เออมันต้องมาตลอด
แบบตอนแรกอ่ะชวนมาที่ เอฟ ซี ก็อายไงเดี๋ยวแบบเอ๊ะเขาจะคิดว่าเรา <laughs> เอ๊ะเรา
เฮ้ยลองก่อนลองก่อน เอ อ
เออ
เรามาเราเอ๊ะก็ไม่มาสักทีนะก็ไม่มาสักทีนะอะไร
เออแล้วเราขึ้นชื่อเรื่องความฟิตอยู่แล้วโถ จะไม่มาได้ยังไง
<laughs>
ไม่มาจริงๆครับทุกคน <laughs> อย่าคิดว่าตัวเองแข็งแรงนะฮะเอาไปตรวจภายในเราไม่รู้ไงเนี่ยการออกกำลังกายมันก็อย่างหนึ่งแต่เรื่องนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็ต้องซับซ้อนลงไปอีกหน่อยก็
ใช่
จี เอฟ ซี ครับมาที่นี่เลยผมว่าดีมาก
ไม่เราสิ่งที่เรา concern มากที่สุดก็คือแบบสุขภาพของน้องพอแบบ
อืม
อืม
ด้วยพอเราอายุเยอะขึ้นเราจะทำธรรมชาติเราก็กลัวน้องออกมาไม่สมบูรณ์ไม่แบบ
อืม
อืม
อะไรด้วยด้วยอายุด้วยค่ะอายุมันคือปัจจัยหลักอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราปรึกษาคุณหมอแล้วเราแบบทำวิธี อิกซี่ทำทำวิธี
อืม
อิกซี่เนี่ยมันคืออย่างน้อยเราได้ความมั่นใจก่อนที่เราจะฝังตัวอ่อนเงี้ยเราก็จะ
อืม
อืม
รู้เบื้องต้นอย่างของเฟียสเนี่ยเก็บไข่หลายรอบแต่ว่าทุกครั้งที่เราเก็บก็คือไข่
อืม
ไม่ได้ประสิทธิภาพใช่ไหมคุณหมอแล้วก็คือแบบโครโมโซมไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยไม่ใช่ที่ผมแล้วไม่ใช่ที่ผมแล้ว
อย่างเงี้ยใช่ ใช่ที่คุณเลย
นี่ไม่ใช่ที่ผมแล้วเห็นปะ
ที่คุณเลย
<laughs>
ค่ะ
เออ
ก็เลยแบบว่า
อ่ะอ่ะคุณหมอปิดท้ายหน่อยครับฝาก
ใช่ค่ะ
ให้คุณหมอปิดหน่อย
ครับก็ ก็อยากจะฝากถึงทุกๆคนนะครับก็เรื่องการมีลูกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะตัดสินใจกันได้ปุ๊บปั๊บนะครับถ้าใครสนใจอยากจะมีเนี่ยผมคิดว่าการเตรียมความพร้อมอย่างที่พี่เฟียสพี่ซอบอกเนี่ยก็เป็น
ครับ
สิ่งที่น่าจะต้องคำนึงถึงไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้เพราะฉะนั้นถ้า
ใช่
ใครที่คิดว่าจะวางแผนมีในอนาคตหรือคิดว่ามีปัญหาเนี่ยเข้าปรึกษากันเลยนะครับ
ครับ
ก็มีเทคโนโลยีที่จะช่วยให้ทุกๆอย่างมันง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เรื่องราวเนี่ยมันประสบความสำเร็จแล้วก็ happy ending ได้อย่างทั้งคู่นะครับ
อืม ใช่ครับขอบคุณครับ
โอเค
<laughs>
เรียบร้อยฮะ อินเสิร์ตกัน